สวัสดีค่ะ ทุกคน ดิฉัน น้องแอร์ปัญญาดา จาก CEPAC Air Cargo ไม่ใช่แค่การขนส่ง แต่มันคือความรับผิดชอบนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์ของเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมทัดไทยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายๆ คนสงสัยเลยนะคะ เวลาเราจะเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ย มันมีรายละเอียดเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของใช้ส่วนตัว อะไรเอาขึ้นเครื่องได้บ้าง อะไรต้องโหลดใต้ท้องเครื่อง แล้วอะไรที่อาจจะเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตรายบ้างคะ
ใช่แล้วครับน้องแอร์ พูดมาถูกใจผมเลย เรื่องนี้คนสับสนกันบ่อยจริง
ใช่ค่ะพี่ทาไทย เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อกำหนดจาก IATA คือ Table สองจุดสามจุด เอ นี่แหละค่ะ เป้าหมายคืออยากให้ทุกคนเข้าใจกฎเกณฑ์ให้ชัดเจนขึ้น จะได้เตรียมตัวถูก ไม่งงหรือหงุดหงิดตอนเช็คอินค่ะ
ๆ ถูกต้องครับ กฎเหล่านี้มีเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนเครื่องบินเป็นหลักเลย เป็นการหาดุลยภาพระหว่างความสะดวกสบายกับการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น การเข้าใจเหตุผล behind the rule นี่สำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ใช่ใช่ แค่ทำตามกฎอย่างเดียวอาจจะงง แต่ถ้าเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เราจะเดินทางได้สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
<laughs> ดีครับ งั้นเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เอาประเด็นที่ฮิตสุดคนสงสัยกันมากที่สุดก่อนเลยนะครับ เรื่องแบตเตอรี่นี่แหละครับ
ค่ะ เรื่องแบตเตอรี่นี่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ กฎหลักๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ แบตเตอรี่สำรองทุกชนิด รวมถึง power bank ต้องเอาติดตัวขึ้นเครื่องเท่านั้นครับ ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาด
อ้าวเหรอคะทำไมล่ะคะ หลายคนอาจคิดว่ามันเกะกะอยากโยนใส่กระเป๋า โหลดไปมากกว่า
ก็เพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นในห้องโดยสาร ลูกเรือยังพอจะจัดการได้ทันท่วงทีครับ แต่ถ้าไปอยู่ใต้ท้องเครื่องแล้วเนี่ย การจะไปตรวจเจอหรือแก้ไขอะไรมันยากมากๆ อาจอันตรายถึงขั้นร้ายแรงได้เลย นี่เป็นจุดที่ IATA เขากังวลที่สุดครับ
อ๋อ อย่างนั้นก็ต้องพกขึ้นเครื่องเท่านั้นนะคะ แล้วเรื่องขนาดความจุล่ะคะ
อันนี้เป็นอีกจุดที่คนสนใจเยอะ แต่จริง ๆ แล้วกฎเขาไม่ได้ดูที่ เอ็ม เอ เอช โดยตรงนะครับ เขาดูที่ค่าพลังงานไฟฟ้า หรือวัตต์ hour ต่างหากครับ
วัตต์ hour ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับแบตลิเธียมไอออนที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปใน power bank มือถือแล็ปท็อปเนี่ย ต้องมีค่าพลังงานไม่เกิน ร้อย วัตต์ hour ครับ
ร้อย วัตต์ hour นะคะ แล้วถ้าเป็นแบตลิเธียมเมทัลล่ะคะ
สำหรับแบตลิเธียมเมทัลที่อยู่ในนาฬิกาหรืออุปกรณ์เล็กๆ ปริมาณลิเธียมต้องไม่เกิน สอง กรัมครับ และพกได้รวมกันไม่เกิน ยี่สิบ ก้อนต่อคน แต่แนะนำให้เช็คกับสายการบินอีกที เพราะบางแห่งเขาอาจจะเข้มกว่านี้ครับ
อืม แล้วถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในเลยล่ะคะ เช่น แล็ปท็อปมือถือกล้องถ่ายรูป
พกอิเล็กทรอนิกส์พกพาหรือ พี อี ดี เอส นี่ส่วนใหญ่พกได้ไม่เกิน สิบห้า เครื่องต่อคนนะครับ แต่แบตเตอรี่ในเครื่องก็ต้องอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน ก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์ hour หรือลิเธียมไม่เกิน สอง กรัม และถ้าจะโหลดใต้ท้องเครื่องต้องปิดเครื่องให้สนิท และป้องกันความเสียหายด้วยครับ
แล้วถ้ามีอุปกรณ์ หรือแบตเตอรี่สำรองที่พลังงานสูงกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ hour ล่ะคะ เช่น แบตกล้องวิดีโอใหญ่ ๆ หรือโดรนบางรุ่น
อันนั้นมีข้อกำหนดแยกต่างหากเลยนะครับสำหรับแบตลิเธียมไอออนระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ hour หรือแบตลิเธียมเมทัลสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีลิเธียม สองถึงแปด กรัม ต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อนเสมอครับ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่สรุปง่ายๆก็คือ ดูค่าวัตต์ hour เป็นหลัก ถ้าเกิน หนึ่งร้อย วัตต์ hour ต้องขออนุญาตสายการบินก่อนเสมอ
ค่ะ แล้วกระเป๋าเดินทางอัจฉริยะที่มีแบตเตอรี่มาเลยล่ะคะ smart luggage ที่เห็นมีขายเยอะเลย
ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแบตเตอรี่นั้นถอดได้หรือถอดไม่ได้ และพลังงานเท่าไหร่ครับ ถ้าแบตเตอรี่ถอดไม่ได้และมีพลังงานเกินเกณฑ์นิดหน่อย คือลิเธียมเกิน ศูนย์จุดสาม กรัม หรือเกิน สองจุดเจ็ด วัตต์ hour ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ทั้งโหลดและถือขึ้นเครื่องไม่ได้เลย
โห ห้ามเลยเหรอคะ
แต่ถ้าแบตเตอรี่ถอดไม่ได้ แต่พลังงานไม่เกินเกณฑ์นั้น เอาไปได้ทั้งโหลดและถือขึ้นเครื่องเลยไม่ต้องขออนุญาต ส่วนแบบที่แบตเตอรี่ถอดได้ ถ้าเราจะโหลดกระเป๋าใบนั้นใต้ท้องเครื่อง ต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วเอาแบตเตอรี่ก้อนนั้นพกขึ้นเครื่องมากับตัวเราแทนครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องขออนุญาตเช่นกัน
อ๋อ อย่างนั้นก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะ
ครับ และอีกเรื่องที่คนถามบ่อยก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเอาไปได้ไหม
บุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น e-cigarette vape อะไรพวกเนี้ย ต้องนำขึ้นเครื่องเท่านั้นค่ะ ห้ามโหลดเด็ดขาด แล้วก็ต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้อุปกรณ์มันทำงานเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เช่นเก็บในกล่องหรือถอดแบตออก ถ้าถอดได้ อันนี้ไม่ต้องขออนุญาตสายการบินค่ะ แต่แน่นอนว่าห้ามสูบบนเครื่องนะคะ
ครับ โอเค เคลียร์เรื่องแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ
ข้อสรุปก็คือต้องดูค่าวัตต์อาวหรือ ดับเบิลยู เอช เป็นหลักนะครับ ไม่ใช่มิลลิแอมป์อาวหรือมิลลิแอมป์ชั่วโมง
อ๋อ แล้วเราจะดูค่า ดับเบิลยู เอช นี่ยังไงคะพี่ บางทีบนแบตเตอรี่ก็เขียนแต่ เอ็ม เอ เอช กับ V นี่คะ
คำถามดีมากครับ วิธีดูค่า ดับเบิลยู เอช บนแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย มีหลักง่ายๆครับ
ยังไงคะ ยังไงคะ
ก่อนอื่นขั้นตอนแรกเลยครับ ให้มองหาฉลากที่ตัวแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่ลิเธียมส่วนใหญ่จะมีข้อมูลระบุไว้บนฉลาก
เหมือนดูวันหมดอายุเลยนะคะ
ใช่ครับ ขั้นตอนแรกคือมองหาค่า ดับเบิลยู เอช โดยตรงบนฉลากนั่นแหละครับ ถ้ามีเขียนไว้ชัดเจนเลย แสดงว่าเราเห็นค่าพลังงานรวมของแบตเตอรี่แล้วครับ
แต่ถ้าไม่มีล่ะคะ บางทีเห็นแต่ V กับ เอ เอช อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่มีค่า ดับเบิลยู เอช เนี่ย ให้ไปดูค่า V หรือ โวลต์ และ เอ เอช หรือ Ampere Hour แทน แล้วเราก็คำนวณเองได้ง่าย ๆ เลยครับ
คำนวณเองได้เหรอคะ สูตรคืออะไรคะ
สูตรง่ายครับ ดับเบิลยู เอช เท่ากับ V คูณ เอ เอช ครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าแบตเตอรี่มีค่า สิบสอง โวลต์ และ ห้า เอ เอช ค่า ดับเบิลยู เอช ก็จะเท่ากับ สิบสอง คูณ ห้า เท่ากับ หกสิบ ดับเบิลยู เอช ครับ
อ๋อ ดับเบิลยู เอช เท่ากับ V คูณ เอ เอช สิบสอง V คูณ ห้า เอ เอช เท่ากับ หกสิบ ดับเบิลยู เอช เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าแบตเตอรี่เขียนว่า สิบสอง V สิบสอง เอ เอช ล่ะคะ
ก็เอา สิบสอง V คูณ สิบสอง เอ เอช เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดับเบิลยู เอช ครับ แบบนี้ก็เกิน หนึ่งร้อย ดับเบิลยู เอช นะครับ ต้องขออนุญาตสายการบินก่อนนะครับ
ชัดเจนค่ะ แล้วเรื่องที่พี่บอกว่า แบตเตอรี่ลิเธียมต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสาม กรัมนี่ล่ะคะ เราควรทำยังไงดี ดูว่ามันเกินหรือยัง
อันนี้สำคัญไม่แพ้กันครับ ปริมาณลิเธียม ศูนย์จุดสาม กรัมเนี่ย เป็นเกณฑ์ที่ใช้กำหนดข้อจำกัดในการขนส่งนะครับ ไม่ใช่ปริมาณลิเธียมที่แท้จริงในแบตเตอรี่เสมอไป วิธีการดูก็คล้ายๆกันครับ ทีแรกให้ตรวจสอบฉลากบนแบตเตอรี่หรือบรรจุภัณฑ์ก่อน ดูว่ามีไหมระบุปริมาณลิเธียมเป็นกรัมไว้ไป
ถ้าหาไม่เจอล่ะคะ
ถ้าหาไม่เจอโดยตรงบนฉลาก ก็ให้ไปตรวจสอบในเอกสารข้อมูลจำเพาะของผลิตภัณฑ์ หรือคู่มือผู้ใช้ดูครับ มักจะเขียนไว้ชัดเจน
แล้วถ้าเจอแต่ค่า ดับเบิลยู เอช ล่ะคะ
ก็ให้แปลงค่า ดับเบิลยู เอช เป็นกรัม เพื่อเปรียบเทียบกับเกณฑ์ ศูนย์จุดสาม กรัมครับ โดยใช้สูตรคร่าวๆว่า ศูนย์จุดสาม คูณจำนวน ดับเบิลยู เอช ครับ
อ๋อ ศูนย์จุดสาม คูณจำนวน ดับเบิลยู เอช อย่างแบตเตอรี่ หกสิบ ดับเบิลยู เอช ที่พี่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ก็คือ ศูนย์จุดสาม คูณ หกสิบ เท่ากับ สิบแปด กรัม ซึ่งเกิน ศูนย์จุดสาม กรัมไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดแล้วครับ น้องแอร์เข้าใจเร็วดีจริง ๆ ครับ
เยี่ยมไปเลย สรุปก็คือ ดูค่า ดับเบิลยู เอช จากฉลากโดยตรง หรือไม่ก็คำนวณจาก V คูณ เอ เอช ดูปริมาณลิเธียมจากฉลากหรือเอกสารสเปค หรือไม่ก็ประมาณการจาก ศูนย์จุดสาม ดับเบิลยู เอช เอามาเทียบกับเกณฑ์ข้อจำกัดก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ สรุปได้ดีมาก รู้แบบนี้แล้วนะครับ ครั้งต่อไปที่น้องเตรียมสัมภาระ คุณจะไม่หลงทาง
ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่ทัศน์ไทยมากนะคะ ที่อธิบายชัดเจนแล้วเข้าใจง่าย ทีนี้มาดูกลุ่มต่อไปกันดีกว่าค่ะ
เอาล่ะค่ะ พอเข้าใจเรื่องแบตเตอรี่กันไปแล้ว คราวนี้ลองเปลี่ยนกลุ่มบ้างดีกว่า มาดูของอีกกลุ่มที่ใกล้ตัวเราไม่แพ้กันเลย ก็คือพวกของเหลว สเปรย์ต่างๆ นั่นเองค่ะ รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราซื้อจากดิวตี้ฟรีนี้ล่ะค่ะ มีอะไรต้องรู้บ้างคะพี่ทัศไทย
ครับ เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขามีข้อกำหนดดูตามดีกรีครับ
ดีกรีเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าแอลกอฮอล์มากกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างพวกเหล้าสุราต่างๆ อันนี้ต้องอยู่ในบรรจุภัณฑ์ตอนที่เราซื้อมา ขวดหนึ่งต้องไม่เกิน ห้า ลิตร แล้วก็รวมทั้งหมดต่อคน ห้ามเกิน ห้า ลิตรครับ
อ๋อ ไม่เกิน ห้า ลิตรต่อคนใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้เอาไปได้เลยไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบนี้จะเอาขึ้นเครื่อง หรือจะโหลดใต้ท้องก็ได้ครับ ไม่ต้องขออนุญาต
แล้วถ้าต่ำกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ พวกไวน์เบียร์
ถ้าแอลกอฮอล์ไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องปริมาณเลยครับ แต่อาจจะไปติดเรื่องน้ำหนักสัมภาระตามปกติครับ
อ๋อ อย่างนั้นก็ดูผ่อนปรนดีนะคะ แล้วพวกอุปกรณ์แคมปิ้งล่ะคะ เช่นเตาพกพาที่มันอาจจะมีเชื้อเพลิงเหลวอยู่ข้างใน
เตาแคมปิ้งแบบนี้นะครับ เอาไปได้ครับ แต่เงื่อนไขสำคัญมากๆเลยคือ ต้องทำให้ถังเชื้อเพลิงมันว่างเปล่าจริง ๆ ครับ คือต้องล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ต้องโหลดใต้ท้องเท่านั้น ห้ามเอาขึ้นเครื่องเด็ดขาด และที่สำคัญคือต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อนด้วยครับ
อ๋อ ต้องขออนุญาตด้วย แล้วพวกไฟแช็กไม้ขีดไฟล่ะคะ อันนี้พบกันประจำเลย
อันนี้เป็นอีกจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ หนูก็เคยงงเหมือนกัน
ครับ อนุญาตให้พกไม้ขีดไฟนิรภัย safety matches กล่องเล็กๆ หนึ่ง กล่อง หรือไฟแช็กขนาดเล็ก หนึ่ง อัน แบบที่ไม่มีเชื้อเพลิงเหลวที่มันไม่ได้ถูกดูดซับ ยกเว้นพวกแก๊สเหลวสำหรับใช้ส่วนตัวเท่านั้น แต่จุดสำคัญที่สุดเลยคือ ต้องพกติดตัวเท่านั้นครับ
เดี๋ยวนะคะ พกติดตัวนี่คือยังไงนะคะ หมายถึงใส่ในกระเป๋าถือขึ้นเครื่องไม่ได้เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ พกติดตัวนี้ที่นี่หมายถึงต้องอยู่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกง ที่อยู่กับตัวเราจริง ๆ เลยครับ
เอาเหรอคะ ห้ามใส่ไว้ในกระเป๋าถือที่เราจะเอาไปเก็บในช่องเหนือหัว หรือในกระเป๋าที่เราจะโหลดใต้ท้องเหรอคะ
ครับ ห้ามเด็ดขาดเลยครับ อันนี้ผมเองก็เพิ่งจะได้ทราบชัดๆตอนศึกษาข้อมูลนี้เหมือนกัน เป็นกฎที่อาจจะดูแปลกๆ แต่ก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ
โอ้โห จริงด้วย แปลกดีค่ะ ไม่เคยรู้เลย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีประเภทที่ห้ามเด็ดขาดเลยคือพวกไม้ขีดไฟที่จุดได้ทุกพื้นผิว Strike Anywhere Matches หรือไฟแช็กที่เปลวไฟมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ Blue Flame Jet Flame หรือไฟแช็กซีก้า หรือไฟแช็กที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแบบที่ไม่มีฝาครอบปกป้อง พวกนี้คือห้ามนำไปเลยนะครับ รวมถึงพวกน้ำมันเติมไฟแช็กหรือไส้เติมก็ห้ามครับ
อ๋อ
รู้แล้วค่ะ ต้องระวังให้ดี แล้วพวกน้ำแข็งแห้งล่ะคะ ถ้าสมมติเราต้องใช้แช่ของ
น้ำแข็งแห้งหรือ dry ice เอาไปได้ครับ แต่ไม่เกิน สองจุดห้า กิโลกรัมต่อคนสำหรับใช้แช่ของที่ไม่ใช่วัตถุอันตรายอื่น บรรจุภัณฑ์ก็ต้องระบายอากาศได้นะครับ เพื่อให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันระเหยออกไปได้ ถ้าจะโหลดใต้ท้องต้องติดป้ายบอกว่าเป็น dry ice แล้วก็ระบุน้ำหนักด้วยครับ
อันนี้โหลดหรือถือขึ้นเครื่องได้ไหมคะ
ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ จะโหลดหรือถือขึ้นเครื่องก็ได้ครับ แต่ต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อนครับ
อ๋อ ต้องขออนุญาตก่อน แล้วพวกสเปรย์ฉีดผม น้ำหอม ของใช้ส่วนตัวต่างๆ ที่เป็นกระป๋องสเปรย์ล่ะคะ
ครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่สารกัมมันตรังสีใช้ทางการแพทย์ หรือเป็นของใช้ส่วนตัว aerosols non-radioactive for medical or personal use หรือเป็นสเปรย์ที่ไม่ติดไฟไม่เป็นพิษ Division สองจุดสอง สำหรับใช้ในบ้านหรือกีฬา กฎก็คือปริมาณรวมทั้งหมดของของเหลวและสเปรย์ประเภทนี้ต้องไม่เกิน สอง กิโลกรัมหรือ สอง ลิตร แต่ละชิ้นต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมหรือ ศูนย์จุดห้า ลิตร
อ๋อ มี limit ต่อชิ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็วาล์วสเปรย์ต้องมีฝาครอบเพื่อป้องกันการฉีดพ่นโดยไม่ตั้งใจด้วย ของพวกนี้จะโหลดใต้ท้องหรือนำขึ้นเครื่องก็ได้ครับ ไม่ต้องขออนุญาต
อันนี้ต้องแยกกับกฎ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สำหรับของเหลวในกระเป๋าถือขึ้นเครื่องนะคะ อันนั้นเป็นกฎความปลอดภัยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ถูกต้องครับ กลุ่มนี้ก็ดูผ่อนปรนพอสมควรถ้าอยู่ในขีดจำกัดที่กำหนด
คราวนี้มาถึงกลุ่มที่น่าจะเข้มงวดขึ้นแล้วค่ะ พวกอาวุธหรืออุปกรณ์ป้องกันตัวบางอย่างก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าห้าม แต่พวกสเปรย์พริกไทยอะค่ะพี่ไทย pepper spray หรือเครื่องช็อตไฟฟ้า stun gun หรือ taser ล่ะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้าง
กลุ่มนี้ครับกฎชัดเจนและเข้มงวดมาก ๆ เลย อุปกรณ์ที่ทำให้หมดความสามารถอย่างเช่นสเปรย์พริกไทย หรือสเปรย์ที่มีสารระคายเคืองต่างๆนะครับ เป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดเลย forbidden ทุกกรณีเลยครับ ห้ามพกติดตัว ห้ามโหลด ห้ามถือขึ้นเครื่อง ห้ามหมดเลยครับ
โห ห้ามเลยถูกทางเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เช่นเดียวกับพวกอาวุธช็อตไฟฟ้าอย่าง taser ที่มันมีส่วนประกอบอันตรายอยู่ข้างใน เช่นพวกวัตถุระเบิด แก๊สอัด หรือแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็ห้ามเด็ดขาดเหมือนกันครับ
อ๋อ อย่างนั้นก็ชัดเจนเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นกระสุนปืนล่ะคะ สมมติสำหรับนักกีฬาที่ต้องเดินทางไปแข่งขัน
กระสุนปืนนะครับ ต้องเป็นเฉพาะประเภทสำหรับกีฬายิงปืน Sporting Ammunition เท่านั้นครับ เอาไปได้แต่เงื่อนไขเยอะมากครับ
ยังไงบ้างคะ
ต้องบรรจุในหีบห่อที่แข็งแรงปลอดภัยมากๆ น้ำหนักรวมของกระสุนนะครับ ไม่ใช่แค่น้ำหนักดินปืน ต้องไม่เกิน ห้า กิโลกรัมต่อคนสำหรับใช้ส่วนตัวเท่านั้นห้ามเอามารวมกันหลายคนในกล่องเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้น ห้ามนำขึ้นเครื่องเด็ดขาด และที่สำคัญที่สุดคือต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อนเสมอครับ
โห
อันนี้ต้องเตรียมตัวดีๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะพกไป
ใช่ครับ ต้องแจ้งล่วงหน้านานๆเลย โอเค มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันบ้างครับ เป็นพวกอุปกรณ์เฉพาะทางที่อาจจะไม่ใช่ทุกคนพก แต่ก็มีความจำเป็นสำหรับบางคน
เช่น ถังออกซิเจนทางการแพทย์ medical oxygen cylinder ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถังออกซิเจนหรืออากาศที่เป็นแก๊สสำหรับใช้ทางการแพทย์ medical gases นะครับ เอาไปได้ครับ ตัวถังต้องมีน้ำหนักรวมไม่เกิน ห้า กิโลกรัม จะโหลดหรือนำขึ้นเครื่องก็ได้ครับ แต่ต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อน และต้องแจ้งกัปตันให้ทราบด้วย
อ๋อ ต้องแจ้งกัปตันด้วยนะคะ
ครับ แต่ต้องย้ำนิดนึงว่าถ้าเป็นระบบออกซิเจนเหลว liquid oxygen system อันนั้นห้ามเด็ดขาดเลยครับ
แล้วกระเป๋าเป้กู้ภัยหิมะถล่มของนักสกีล่ะคะ
อันนี้อนุญาตหนึ่งใบต่อคนนะครับ ข้างในต้องมีตลับแก๊สอัด compressed gas cartridge ประเภทที่ไม่ติดไฟไม่เป็นพิษ non flammable non toxic division สองจุดสอง อาจจะมีกลไกจุดชนวนแบบฟลุได้นิดหน่อย เป็น small igniter mechanism ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมครับ ต้องแพ็คอย่างดีไม่ให้มันทำงานเองโดยไม่ตั้งใจ ถุงลม airbag ก็ต้องมีวาล์วระบายแรงดัน pressure relief valve อันนี้จะโหลดหรือนำขึ้นเครื่องก็ได้ครับ แต่ต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อนเหมือนกัน
ต้องขออนุญาตเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วพวกวีลแชร์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ช่วยเคลื่อนที่อื่น ๆ ที่ใช้แบตเตอรี่ล่ะคะ
ส่วนใหญ่เลยนะครับ พวกนี้จะต้องโหลดใต้ท้องเครื่องฮะ และต้องได้รับอนุญาตจากสายการบินก่อนเสมอเลยครับรายละเอียดมันจะต่างกันไปอีกตามชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ว่าเป็นแบบไม่รั่วไหลนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์หรือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน โดยเฉพาะถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วตัววีลแชร์มันไม่ได้ออกแบบมา เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ได้ดีพอเนี่ย นอกจากการต้องขออนุญาตแล้วอาจจะต้องแจ้งกัปตันด้วยนะครับ
โห
ดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ ควรจะติดต่อสายการบินล่วงหน้าไปเลยแต่เนิ่นๆ เพื่อเตรียมเอกสารเตรียมขั้นตอนต่างๆ ให้เรียบร้อยครับ
ครับผม แล้วเครื่องกระตุ้นหัวใจล่ะคะ ที่บางคนอาจจะฝังไว้ในร่างกายหรือว่าติดตัวเอาไว้
ครับ เครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดไอโซโทปรังสี Radio Isotope Powered Cardiac Pacemaker หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมที่ฝังในร่างกาย Implanted หรือติดตัวไว้ worn on the body นะครับ อันนี้อนุญาตให้นำไปได้ครับ แต่มีข้อแม้สำคัญมาก ๆ คือต้องพกติดตัวเท่านั้นครับ
อ้าว เงื่อนไขเหมือนไฟแช็กเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ เหมือนกันเลยคือห้ามใส่ในกระเป๋าโหลด Checked Baggage หรือกระเป๋าถือ Carry On ที่เอาขึ้นเครื่องเด็ดขาด ต้องอยู่กับตัวเราจริง ๆ อันนี้ไม่ต้องขออนุญาตสายการบินครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ เทอร์โมมิเตอร์ประหลอดแบบเก่าๆเลย
อันนี้มี สอง กรณีครับ ต้องดูว่าเป็นแบบไหน ถ้าเป็นเทอร์โมมิเตอร์ประหลอดวัดไข้ธรรมดา Clinical Mercury Thermometer เอาไปได้ หนึ่ง อันต่อคนครับ ต้องใส่ปลอกป้องกันอย่างดี in the protective case แล้วก็ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้นนะครับ ห้ามนำขึ้นเครื่อง must be in checked baggage prohibited in carry on อันนี้ไม่ต้องขออนุญาตครับ
โหลดเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โมมิเตอร์หรือบารอมิเตอร์ประหลอด Mercury Barometer ที่เจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยา หรือหน่วยงานรัฐ เขาพกพาในการปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ต้องนำขึ้นเครื่องเท่านั้น ห้ามโหลด ต้องได้รับอนุญาตจากสายการบิน แล้วก็ต้องแจ้งกัปตันด้วยเลยครับ
โห
ข้อมูลละเอียดจริง ๆ ค่ะพี่ทัไทย ฟังดูแล้วมีหลายอย่างเลยที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย คือต้องดูให้ดีเลยนะครับ ทั้งประเภท พลังงานจำนวน แล้วก็วิธีพกพาที่ถูกต้องด้วย
แล้วก็ยังมีอีกหลายรายการเลยนะคะ ที่ต้องไม่ลืมเด็ดขาดเลยว่าต้องขออนุญาตสายการบินล่วงหน้าก่อน
ใช่เลยครับ แล้วก็อยากจะย้ำอีกทีเรื่องความแตกต่าง ระหว่างคำว่า สัมภาระนำขึ้นเครื่องหรือ carry on กับคำว่าพกติดตัวหรือ on one's person อย่างไฟแช็กหรือเครื่องกระตุ้นหัวใจที่บอกว่าต้องอยู่กับตัวเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในกระเป๋าถือที่เราอาจจะวางไว้ช่องเก็บของเหนือหัว อันนี้เป็นจุดที่อาจจะผิดพลาดกันได้ง่ายเลยครับ
จริงด้วยค่ะ ต้องจำให้แม่น
และสิ่งสำคัญที่สุดเหนืออื่นใดเลยนะครับ ก็คือควรจะตรวจสอบกับสายการบินที่เราจะเดินทางด้วยโดยตรงทุกครั้งก่อนเดินทางเสมอ
อันนี้สำคัญเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าสายการบินแต่ละแห่งหรือว่าประเทศปลายทางที่เราจะไปเนี่ยเขาอาจจะมีกฎที่เข้มงวดกว่ามาตรฐานกลางของ IATA ที่เราคุยกันวันนี้ก็ได้ หรืออาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมที่เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
Operators Variations
ใช่ครับ Operators Variations การเช็คล่วงหน้ากับสายการบินโดยตรงเนี่ยจะทำให้เราเตรียมตัวได้ถูกต้องที่สุดเลยครับ
ครับผม
ข้อมูลอาจจะดูเยอะนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดทางเทคนิคอยู่บ้าง แต่ผมว่าการรู้ไว้แล้วก็เตรียมตัวให้ถูกต้องเนี่ยมันย่อมดีกว่าไปเจอปัญหาหน้างานแน่นอนนะครับ
หวังว่าการเจาะลึกข้อกำหนดของ IATA DGR ในวันนี้ จะช่วยให้การเดินทางครั้งต่อไปของผู้ที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังกฎเกณฑ์ความปลอดภัยเหล่านี้มากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วเป้าหมายของกฎเหล่านี้ไม่ใช่การสร้างความยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แต่คือการสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยการเดินทาง ทางอากาศซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลย การที่เราเข้าใจที่มาที่ไปของกฎต่างๆเนี่ยจะช่วยให้เราปฏิบัติตามได้อย่างเต็มใจมากขึ้นครับ
มันคือความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ทั้งของผู้โดยสารเองแล้วก็ของสายการบินด้วยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ